Pudalay Mahavijalaya และในวันนี้เด็กนักเรียนโรงเรียน Pudalay Mahavijalaya ก็ได้มีการแสดงเรื่องโคกหนองนา ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝนตกปรอยๆ
เราจะทำยังไงดี
ตอนนี้หมู่บ้านเราน้ำท่วม เราจะทำยังไงดี
เราต้องทำโคกหนองนา
เราจะทำไงดีเพคะ
เราต้องขุดหนองก่อน หนองอยู่ไหน
น้องอยู่ไหน อยู่นี่ ฉันคือหนองน้ำทำหน้าที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปี มีรูปทรงอิสระ มีสามระดับ ลึก
กลาง
ตื้น เป็นที่อยู่อาศัยของ
เมื่อมีหนองน้ำแล้วต่อไปต้องเป็นโคก โคกอยู่ไหน
หุยแน่หุยฮึ โอ้ย หนักแท้ขุดดินจากหนองมาทำเป็นโคก
ไอ้ยะนุ่มจากงูโคกเป็นที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์
แค่นี้ จิ๊บจิ๊บ
เรามาสร้างโคกกันเถอะ โคกเสร็จแล้ว
ปลูกป่าสามอย่างห้าระดับ สูง
ได้แก่ประดู
ยางนา
สัก
ไม้แดง ระดับกลาง
ได้แก่มะม่วง
มะละกอกล้วยส้ม
ระดับเตี้ย เช่นครู
พริก ก้านตรง
ระดับเตี้ยดิงตะไคร้ต้นมันหอย ระดับหัวซึกเผือกมันกระชาย ปลูกป่าสามอย่างห้าระดับ ได้ประโยชน์สี่อย่าง พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็น เมื่อน้ำมาแรงโคกยังสามารถชะลอน้ำได้
เมื่อมีหนองน้ำและโคกแล้วต่อไปต้องเป็นนา นาอยู่ไหน
อยู่
อยู่นี่
นามีไว้ปลูกข้าวอินทรีย์
ข้าวอินทรีย์
นามีไว้เลี้ยงกุ้งหอยปูปลา
กุ้งหอยปูปลา
พนาทองคำพนาทองคำต้องสูงและกว้างเพื่อเก็บผักสวนครัว
ต้องเอาหญ้าแฝกปลูกบนคันนาเพื่อป้องกันคันนาถล่ม นามีไว้ปลูกข้าวอินทรีย์นามีไว้ปลูกข้าวอินทรีย์เป็นที่อยู่อาศัยกุ้งหอยปูปลากุ้งหอยปูปลาปูปลาต้องมีคันนาสูงและกว้างต้องมีคันนาสูงและกว้างเพื่อเก็บน้ำปลูกผักสวนครัวเพื่อเก็บน้ำปลูกผักสวนครัว
ถ้าพวกเราช่วยกันทำโคก หนอง นา ในบ้าน ในที่ของตนเอง มันจะช่วยให้น้ำไม่ท่วม หรือถ้าน้ำแล้งก็ยังมีน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี
เราจะเอาโคกหนองนาไป ทำในที่ในนาในสวนของเรา เราจะกลับไปทำโคกหนองนากันนะคะ